สวัสดีครับ ปักเบ็ดตามทุ่งนาครับ มือที่สองครับมือนี้มาน้าเจ้าของครับหมู่บ้านเลาะบ้านหมดครับมือนี้มาไกลนะจักหน่อยครับ เงี้ยหัวคือเขาครับผม อุ้ย เมื่อคืนนี่บ่ได้ยามครับ ไปยามน้ำมือเศร้าเลย โอ้พันเกาะเข่าพัน ไอ้นั่นรุดสองสามตัวบุญครับ ใครอยืนได้ตัวใหญ่อยู่แต่ว่าของตายแจงกินแต่เศร้าเลยครับ เอา หัวยัง มา ตายเร็วแท้ บุดินจักเม็ด โอเคครับ คันแท้นี่ใส่ทักสามหลังก็พอหรอกครับ หัวโลน หลังหนึ่งไปใส่พูด โอ้หยาไรครับ คิดบ่เบิด ครับผม หาใส่เบ็ดกันครับพลังจะบรรลุน้ำกันครับว่าสิหมานหรือบ่หมานครับมื้อนี้ ครับผม ใส่เบ็ดแล้วเหรอครับ เถียงครับ เถียงลุงเจ้ ก็จะมานอนนะครับเลี้ยงกอกเลี้ยงไก่อยู่พี่เหรอครับ แขนอูไออูนอนเล่น ถ่ายยามเบ็ดรอบแรกครับตั้งสี่เขาเมีย เพิ่งแล้ววางหันครับตอนนี้ก็สี่โมงสี่สิบแล้วครับสี่โมงแรงครับ โอเคครับจังหน่อยจังไปเลื่อนน้ำกันครับผมว่าสีมันหรือบ่มันครับรอบแรก ครับ หาโมงกว่าครับหาโมงครึ่ง ยามเบ็ดรอบแรกครับสีมันหรือบ่มันครับไปรวมกันเลยครับผม อย่างแรกครับ เออ แล้วมันแจ้งอยู่บ่ เยียงอยู่คือเก่าอยู่ผ่านมาชั่วโมงหนึ่ง ปลาหนอกปลาหน่อยกับบ่ตอดเลยครับ งานหนองที่นี่ เฮียยังคือเก่าครับ เอาสินะครับหลังใดกินผมยังอยู่ไทยเบิ้งนะครับผม โหครับ เพียนแทบสลังเลยครับขนาดเงี้ยหวกดินี่ บ้านใดจักตัวอยู่ครับ มันจะรอดได้ไทยก็คือสิบ่ได้ไทยหรอก หลังนี้ก็เพียน สิเบิดแล้วครับ ได้ครับ กินครับผมนั่น ได้ปลาเข็งกับปลาคอว่าหันเห็นแต่จ่าเลยครับปลาเข็งครับ ปลาเข็งแค่แต่เงี้ยเพียนครับ หมันหมันครับตัวแรก ปลาเข็งครับ <laughs> นี่แหละครับรุ่นนี้แหละครับสวมเงี้ยว่าหันครับ เงี้ยมันได้เพียนแทบสุหลังครับ เอาคือเอาละครับปลาหมานครับตัวแรก ห่วย อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทไปก่อนครับ หลังสุดท้ายแล้วครับวางหันครับ เด็ดปลาเข็งหน่อยตัวเดียวครับ เบ็ดกับบ่หลายนะครับเบ็ดสิบเก้าหลัง เฮ็ดยี่สิบหลังแล้วครับมันหักหลังหนึ่งตั้งแต่ไปใส่ทั้งฝายผมครับ ไปลองเบิ่งกับบ่ได้ถ่ายลงคลิปนะครับผมย่ำมันบ่ได้ปลา มันก็แทบสิบ่ได้ครับปลาดุกตัวหนึ่ง กับปลาเข็งสองตัวตอนไปตอนนั้นบ่ได้ถ่าย ลุงเจมาหรอ ไปเก็บเงินมา เก็บเงินไอ้ ค่าน้ำแข็งนะครับเราส่งน้ำแข็งมันไปเก็บเงินกู้เด้ <laughs> เข้าใจผิดเด้ โอเคครับ ค่ำๆมืดๆจังมาลุ้นน้ำกันอีกครับ ถ้าสิหมานหรือบ่หมานนะครับผม
โอ้ยบอกหาเนี่ยเอามาอย่างไก่โอ้มาอะไร
นั่งถอนเดี๋ยว โอเคครับ รอบค่ำจังมาลุ้นน้ำกันครับ
ตัวนี้เอาไปแข็ง
บัวซ้ำสองนิ้วนี่ละ ยามรอบสองครับ ครับกลับมาไอ ขึ้นมายาม หลัง หลังสุดท้ายครับผมอ้อมมายิ้มเออมายามหลังสุดท้ายขึ้นไปนะครับบาทเท่านี้ ตั้งที่ขึ้นไปหาทางเถียง บ่กินครับเงียเพียนครับหลังแรกครับ ครับ หลังนี้ ได้อยู่ครับกินอยู่ ไปเข็งครับ คิดว่าบ่ถือดิ้นควายอุบาท นี่ครับผม โอเคครับ หลังที่สามครับนี่ นี่ปลาเข็ง มันมาเข้าทางไฟครับ ไปเข็งอีกแล้วครับ คิดว่าถือว่าได้ เดี๋ยวนะ โอ้ นี่ครับ ไปเข็งครับปลดก่อน หลังที่ หกหลังที่เจ็ดนี่แหละครับ เอาละครับสามหลังสุดท้ายแล้วครับ ให้เสียได้บ่ได้ ยังคือเก่าอยู่ครับ เนี่ยบ่ติงเลยฟังนี่ เงียบเพียนครับ โอเคครับ สำหรับรอบสอง ได้ปลาเข็งสองตัว ครับเดี๋ยวจะมาลุ้นกันอีกครับผม ครับผม สองทุ่มแล้วครับ ยำเบ็ดอีกรอบนึงครับผม น้องดีมครับ
ดิ
น้องเนตรมาน้ำครับผม เดี๋ยวครับ นางไปเบิ้ง เดี๋ยวหลังได้กินนั่งที่ไทยเบิ้งนะครับ มันสิโดนโพด อันนั้นอันนั้นป้าหมอ ไปไป เอาละครับหลังนี้กินครับหลังนี้กิน ปลาอะไรวะ
ปลา
ปลาดุกหรือปลาช่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลา ปลาซ่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาซ่อนพ่อ พ่อครับปลาซ่อน
เดี๋ยวผมมาขึ้นมาให้เบิ้ง
ปลาซ่อนปลาซ่อน
อู้
ปลาซ่อน ปลาซ่อน
ปลาดุก
นั่น ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก
ปลาซ่อนปลาดุก
ปลาดุก นี่ครับ
ปลาดุก
ปลาดุกครับ
เอ๊ะเอ๊ะ
มันมันครับมันมัน
เอ๊ะ ปลาดุกแล้วพ่อ
โอ้ยแมงบินเขาคอ
พ่อหนูซ่อนอ่ะ
เออเดี๋ยว โอเคครับ เดินดีๆนะ
พี่ยังสูงเปล่า
อย่ามาสิเบิดแล้วครับ ไปข้างไฟหรอ จับดีๆลูกจับดีๆจับต้นไม้ฮะจับต้นไม้
นี่ครับ จับต้นไม้
นะครับเดี๋ยวเอาเล็กหน่อยข้ามมือไปก่อน ออกมาถนนแล้วครับถนนข้างไฟ เบ็ดเหลือสามหลังครับ รวมกันภาษีหมานหรือประมาณครับ ครับหลังสุดท้าย แง่ยังคือเขาครับ โอเคครับ มื้อเช้าจะมาลุ้นกันครับผม ว่าสีหมานหรือบ่หมานครับ สวัสดีครับน้ำมือเช้าครับ เพิ่งออกมาครับหกโมงแล้วล่ะ แจ้งเราครับพยายามเป็นน้ำกันครับ ไปลุ้นกันว่าสิหมานหรือบ่หมานครับผม ครั้งแรกครับ โอ้ ลากเขาฟังครับกินสะบัด ได้กลับมาเก็บครับ สู่แถวรอบบ้านบ่ได้หรอครับ แล้วนี่ก็เพียนครับ โอ้หลังนี้กับหม้อกิน หวกยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ โอเคครับ จะมีรวมกันหลังต่อไปครับผม ครับย้ำมาหกหลังแล้วครับ หลังที่เจ็ดครับ มีผลงานในเบื้องแล้วครับผม เดี๋ยวครับปลายังคงเอาขึ้นมาเบื้อง เดี๋ยวสิบ่กิน อู้ปลาคอปลาคอ โอ้ปลาดุกปลาดุกครับปลาดุกเชื่อปลาคอ โอเคครับตัวแรกมาแล้วครับหลังที่เจ็ดครับผม โอ้คิดว่าถือว่ามีผลงานเดี๋ยวเบิ่ง หวกมันบ่เพี้ยนเลยไหมครับ เห็นแทน <laughs> ข้างขึ้นครับ เป็นคู่ไฟ หกหน่อยยังไง โอ้เงียบครับ หลังนี้เงียบเพียนครับ เมื่อคืนกับเพียน เดี๋ยวหลังนี้ โอ้ หลัง ไฟนี่ เพียนตลอดเลยครับ นี่ครับเก็บเบ็ดก่อน ปลาติดครับปลาติด เดี๋ยวอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่ง โอ้หลังคุณครับ อยู่ฝั่งคุณ เห็นบ่ คุณครับเดี๋ยวยังไงไปเอาปลาอย่างบ่ เดี๋ยว นะครับ เงียบ เงียบอยู่นะครับ โอ้ยไปเข็งหน่อยเนี่ยเห็นละครับ <laughs> โอเคครับทุนพุ่นพุ่น เดี๋ยวจะขามไปเอาครับผม โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับ เข็งใหญ่อยู่ครับ นี่ครับโอ้โอเคครับฉันได้รุ่นนี้ครับ แต่รุ่นเมื่อคืนนี่ <laughs> มีแต่รุ่นสองนิ้วนี่ครับอันนี้นี่ใหญ่อยู่ครับ เหลือจากหลังว่าเหลือหนึ่งสองเหลือสามหลังครับเป็นรุ่นเหมือนกัน ว่าสิมันหรือประมาณครับ สามหลังสุดท้าย หลังนี้เพียนครับหลังได้ไปเข็งเมื่อวานนี่ครับ หลังนี้ได้ครับหลังนี้ปลาคอหน่อยครับ โอ้ โอ้ หมู่บ้านเพียน ปลาคอหน่อยครับผม ใครก็บ่ได้ครับ เก็บเบ็ดแล้วเหรอครับ ได้เพิ่มมาสามตัวนะครับ ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาเข็งตัวหนึ่ง ปลาคอตัวหนึ่งนะครับผมพบสูตรเลยปลานา เข็งคอช่อน <laughs> เอ้าคอกับช่อนอันเดียวกัน เออ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้สักนิดนะครับ ขอขอบพระคุณครับพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมนะครับผมขอให้ร่ำร่ำรวยๆสุขสุขคนครับสวัสดีครับ